โลกใบนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้จริงๆนะจ๊ะ ไม่ใช่เป็นความเพ้อฝันฟุ้งซ่านอะไรอย่างนั้น เพราะทุกคนเนี่ยถ้ารู้ตรงนี้ตามที่ท่านได้บรรลุ และได้ปฏิบัติตามที่ท่านสอน ถ้าทุกคนพร้อมใจกันอย่างนี้เนี่ย โลกทำไมจะไม่เปลี่ยนแปลง เพราะโลกใบนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับมนุษย์ทั้งหลาย ทั้งสิ้นในโลก แต่มนุษย์รู้เรื่องราวความเป็นจริงชีวิต เข้าถึงความสุขที่แท้จริงถึงที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงได้เนี่ย อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงกันได้ทั้งสิ้น จะเปลี่ยนในวันนี้วันพรุ่งนี้หรือวันไหนก็ได้ทั้งสิ้นแหละ ถ้าคำสอนนี้ไปถึงทุกๆคนในโลก และทุกๆคนในโลกให้โอกาส ตัวเองได้ ศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติจนกระทั่งมีประสบการณ์ภายใน มันก็เปลี่ยนแปลงไปได้ แต่ให้โอกาสตัวเองไม่ปิดกั้นตัวเอง เพราะว่าคำสอนนี้ไม่ ขัดแย้งกับความเชื่อใดๆทั้งสิ้น ไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงความเชื่ออะไร เป็น ความรู้สากลที่ทุกคนในโลก สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ ดังนั้นคำว่าโลกสามารถเปลี่ยนแปลงได้นี่เป็นเรื่องที่ สามารถทำให้เกิดขึ้นจริงๆได้นะจ๊ะ โดยเริ่มต้นจากตัวเรานี่แหละ คือต้องมีกัลยาณมิตร ได้บรรลุธรรมตามท่านเป็นพยานยืนยัน ว่ามีจริงดีจริงเขาถึงได้จริง พอเราไปเป็นแสงสว่างเพื่อมนุษย์ ทุกคนในโลกอยากเข้าถึงความสุขที่แท้จริงกันทั้งสิ้น ไม่มีใครที่ไม่อยากเข้าถึงความสุข เพราะฉะนั้นเมื่อเรา ไปแนะนำเขา เขาปฏิบัติตามก็เข้าถึงได้ ถ้าเข้าถึงได้โลกก็เปลี่ยนแปลงได้นี่แหละจ้ะ